Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ให้ template ในการทำ PowerPoint ฟรีนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ เว็บไซต์ที่ผมคัดเลือกมาให้แล้ว ก็จะเป็นเว็บไซต์แรกนะครับ ชื่อ slidesgo dot com เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี template ให้เลือกมากมายเลยทุกอย่างฟรีหมดนะครับ ถ้าไม่ฟรีก็จะมีเครื่องหมายตรงนี้ครับ มุมซ้ายบนที่ที่ที่เรียกว่าพรีเมียมจะเป็นรูปเหมือนคล้ายมงกุฎนะครับ ตรงนี้คือไม่ฟรี นอกนั้นก็คือสามารถโหลดได้ฟรีเลย เช่นสมมติผมอยากจะได้ตัว ตัวนี้นะครับ ก็มันก็สามารถเลือกที่จะดาวน์โหลดได้ สอง แบบ คือทั้ง Google Slide หรือ PowerPoint กดดาวน์โหลดเท่านั้นเองนะครับสำหรับเว็บไซต์ Go มาถึงเว็บที่ สอง ก็คือเว็บชื่อ powerpoint hub dot com powerpoint hub dot com ก็จะมี template ให้เลือกเยอะเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับจำนวนคนดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีเป็นหลัก สามพัน เลยอะไรเงี้ย ก็สามารถเลือกได้ เมื่อสมมุติผมอยากจะได้สีฟ้านี้นะฮะ สมมุติ Business Purse เนี่ย ผมกดไปทีนึง ทางเว็บไซต์นี้ PowerPoint Hub ก็จะบอกเลยว่าคุณดาวน์โหลดมา คุณจะมีหน้าไหนบ้างนะครับ สไลด์หน้าตาเป็นยังไง เนี่ยครับจะมีบอกเลยนะครับหนึ่งถึงหน้าถึงหนึ่งถึงสองก็จะเป็นอย่างนี้ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งรูปรูปทรงก็สวยงาม สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายเลยครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดนะครับ อ่ะผมดาวน์โหลดไปแล้วเมื่อสักครู่นะฮะตรงมันก็ถ้าเป็นของฟรีมันก็ต้องรอหน่อยนะครับ ก็อาจจะโหลดสองครั้งติดติดกันไม่ได้ก็จะต้องมีช่วงเวลานะครับ เมื่อสักครู่ผมโหลดไปแล้วลองดูนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะได้ template ที่ตรงตามนี้เลยนะครับ มาถึงเว็บไซต์ที่ สาม ก็คือเว็บไซต์ชื่อ พี พี ที เอ็ม โอ เอ็น พี พี ที มาจาก powerpointmon dot com เนี่ยฮะ ก็จะเหมือนกันกับเว็บเมื่อสักครู่นะครับ ตัวสไลด์ก็มีสีสันสวยงามเช่นเดียวกัน ก็ลองโหลดดูได้ก็จะมีหมวดหมู่ของ template ให้ มาถึงสไลด์เว็บไซต์ที่ให้ template ฟรีของ PowerPoint นะครับ เป็นเว็บที่ สี่ ก็คือเว็บนี้เลย ซึ่งจะให้เยอะมาก สามารถพิมพ์ในช่อง Search Bar ว่า all p p t dot com ก็ได้ หรือจะเขียนอันนี้ก็ได้ครับ free ขีด powerpoint template design dot com ซึ่งอันนี้จะยาวหน่อยนะครับ ซึ่งจะมีสไลด์ให้เลือกเยอะมากแล้วก็สวยทั้งนั้นเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมสนใจตัวนี้ City Building เมื่อคลิกเข้าไป เลื่อนลงมาครับ ก็จะเนี่ยฮะ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ สไลด์ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะเหมือนเว็บสักครู่เลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ click here to download this PowerPoint นะครับ เท่านี้เองก็จะได้ PowerPoint สวยๆ เป็น template ที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง อขอบคุณที่รับชมนะครับ และฝากกดติดตามด้วยครับผมครับ